เป็นวันที่คนเยอะที่สุดในชีวิตผู้ชายคนนี้อาจารย์น็อตตี้เลยนะครับอ่ะส่งเสียงให้นะครับเนี่ย ไปทุกมุมกล้องเลยครับนู่นครับพี่น้อง เหลือแต่ที่ไปอยู่ในอ่างปูได้เลยเนี่ยนะครับทางบุญก็หลายครับ โอ้นะครับใส่ขากับนี้นะครับเนี่ยเนี่ย คนก็นู่นเลยครับ หลายครับครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ยูทูบกันเลยเนาะ
ขึ้นแล้วครับ
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
ผมขอเก็บภาพอีกภาพนึงผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับเนาะ อ๋อคนหลายครับครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวขอเก็บงานทั้งพี่นี่ทั้งพี่เหลือแต่สีนั่งในอ่างปูแล้วครับ นะครับอ๋อฟังพี่ก็หลายครับพี่น้องนะครับแล้วอ่ะจะซาไหมซาไหม โอ้ยอันบ่เหมือนเด้อผู้ใดเขากล้องบ่เหมือนกับเบิ้งเอาเด้อ นะครับน้องพูนครับพี่น้องคนถือเลขหลายสุดในชีวิตอาจารย์น็อตตีแล้ว
จะเขียนจะฟ้องไว้เบื้องนั่นเลยสดเพจอาจารย์นี่เนี่ย
มีคนถือสองล้านนะ
อันนี้อันนี้เครื่องเพจของอาจารย์
แม่แม่เลยแค่บาทก็ สองล้านกว่านะครับไป งวดหน้าเขาก็ขายให้แล้ว มาเก็บผ้าธรรมดาเลย
ได้ครับ
เอาทางหุ่นน้ำเนี่ย
คือไลฟ์กับปันได้เรื่องเนี่ย
โอเค เอาเรื่องกันเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับเนาะขอสวัสดีทุกคนยังเป็นทางการนะครับเนาะสวัสดีครับผู้ใดเบิ่งไล่โซจูกับกดแซ่ในเรื่องนะครับเนาะเดี๋ยวระวังลูกสาวเห็นเรื่องแม่กูไปอีกแล้วแบบนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ คนแน่นมากหลายสุดแล้วในชีวิตอาเสียงชัดบ่ครับทางบุญ ชัดอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิร้องเพลงให้ฟัง เอาโอ้ยมือสั่นนะครับกะสิว่าเรื่องเลขกันเลยแล้วกะงวดนี้มันมีปัญหาก็คือว่า เลขมันอันนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้เลขที่ออกก็คือ เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะครับเนาะเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งเดี๋ยวผมแช่แป๊บหนึ่งก่อน อะไรเหยียบกันบ่ เลขหลายคนมูบ่ อ่ะเลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเลขอาจารย์น็อตตี้นี่เลขวิ่งเนี่ยตอนนี้แม่นแม่นครับก็คือว่าสถิติเราสิบ สิบสี่งวดนะครับเข้าไปถึงสิบสามงวดเข้าลุ้นงวดเดียวนะครับเนาะเข้าลุ้นงวดเดียวก็คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าหลายคนอยู่ในนี่เริ่มรู้จักผมตอนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับเนาะอ่า ก็คือว่างวดนั่นนะครับตื่นเช้าขึ้นเขาโพสเฟซเลยศูนย์พ่อมึงบอกเห็นไหม ศูนย์แม่มึงบอกงวดนั้นหนึ่งพฤศจิกานะครับเนาะอันย้ายหอยเชอรี่นี่ผมบอกทุกไร่ล่ะเขาโพสดาวผมเลยอาจารย์น็อตตี้หูขี่เห็นไหม งวดนี้แล้วว่าเราถึงน้ำสิบบาทนะครับ นะครับเขากับลุ้นงวดนั่นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเฮาบ่สนับสนุนในเล่นการพนันกันเล่นกับลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้อกะเป็นแค่เรื่องสมมุติการเดาการทายของเฮานะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับเนาะอาจารย์บ่ได้พางมง่ายเด้แต่มันคือความหวังแม่นบ่ล่ะนะครับเฮาก็มีหวังนะครับหลายคนเนี่ยบ้านเมืองเขาถือกันตื้มๆอยู่กูคันถือกับมีนางอยู่เนี่ยนะครับอ่ามื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับจะพาไหว้ปู่เปิดดวงให้แล้วก็ถ่ายรูปผมยืนยันว่าได้ถ่ายทุกคนแต่ว่าไม่ แต่ว่าก็ต้องต่อแถวกันเอาครับเด้อเออ จักสีไทยยังไหนเหมือนละมือเนี่ยนะครับเพื่อตั้งแต่เปิดสำนักมา แปดงวดติดนั่นว่าดังแล้วก็ว่าดังปานนี้ อันนี้มันมันเกินดังแล้วครับเนี่ยเพราะว่าคำทำนายก็คือพ่อทำนายไว้ว่าพ่อที่อยู่ในถ้ำนะนะครับอาจารย์คนก่อนเราตายแล้วล่ะเราเสียชีวิตตอนสี่สิบสามปีนะครับเนาะอย่าไปซื้อเลขได้ล่ะนะครับตอนอายุสี่สิบสามเราเสียแล้วผมก็ขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่มหนึ่งนะครับเนาะเราทำได้ว่าเมื่ออายุสามสิบจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศถึงขั้นคนเข้าไม่ถึง มื้อนี้เห็นแล้วครับสามสิบแล้วเข้าบ่ถึงยี่หลีผมนี่เข้าบ่ถึงสำนักเจ้าของตอนนี้อ่ะ อย่างมากเมื่อกี้เทียติได้ฮอดนะครับเนาะอ่ะผมอายุสามสิบตอนวันที่เท่าไหร่ผมอายุสามสิบตอนวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีเมื่อกี้นะครับเนาะแล้วเลขเราเริ่มเข้าตอนไหนจริงๆเลขเราเข้าตั้งแต่สงกรานต์แล้วแต่เราไม่นับเรามานับจริงๆหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมผมเปิดตัวได้ใบสีแดงนะครับเลขงวดนั้นผมให้หกศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเม็ดเดียวเลขทูบหนึ่งหกออกงวดนั้นสิบหกลางหกศูนย์ห้าสามตัวตรงเลย งวดนั้นก็เริ่มดังขึ้นมาดังปุ๊บ งวดต่อมาสิบหกกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคมเนี่ย วันเกิดอาจารย์คือยี่สิบกรกฎาคมจะอายุครบสามสิบผมก็เลยฟันสามศูนย์ศูนย์สามแล้วเลขทูปปูขึ้นศูนย์ศูนย์สามงวดนั้นเลขออกสามศูนย์ครับลางอ่าผมเป็นบ้าวะครับงวดนั้นนะครับเนาะก็เริ่มดังมาหลังจากนั้นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมกลับมาเข้ารุ่นห้าสิบหกสิงหาเข้าเจ็ดหก หนึ่งกันยาเขารูดเก้าสิบหกกันยาเขาสองหนึ่งกับหกสี่บนล่าง อ่าแล้วก็ กันยาแล้วก็ตุลาหนึ่งตุลานี่เขาศูนย์สองอ่าเริ่มดังแล้วสองศูนย์สองแล้วก็สิบหกตุลานี่สร้างชื่อเสียงก็คือว่าสี่แม่นบ่ล่ะสี่สี่หกบนสี่สี่ล่างงวดน่ะก็แปดงวดที่ก็เปิดโตเลยงวดที่เก้าป่ะนี่หนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกในชีวิตมาแน่นอนหมดแล้ว มันใจแห้งเออแปดตัวว่าอันหกตัวบนนี่ก็ว่ามีศูนย์นะครับเขาก็เลยโพดาศูนย์พ่อมึงบอกว่านั่นอ่ะ โอ้ยโอ้ย มึงว่าเป็น รู้เรื่องแล้ว คือว่าไว้ว่าถ้าถือเลขที่ใส่โบแดงต่อหน้าคนหลายๆเก้ามือ มือนี้มือที่สามเนาะ ดีป่ะแม่ผมนับสามบ่ ไม่อย่าเพิ่ง อันหลายคนก็งงว่าเป็นอย่างเราคือได้ใส่คือผมบ่นไว้สองคนนะว่าจะใส่โบนะครับต่อหน้าคนหลายๆอย่าไปไอคันเมียป๋าผมกับซอยผมเนี่ยเด้อ เอาปูเอ้ย งวดหนากันเฮ็ดได้กะ ผมใส่ให้ร้อยมือได้เอานะครับก็คือว่าโบเนี่ยมันมีลูกศิษย์ผมเราใส่มาเราถือหกแสนงวดนั้นผมเลยบอกปูว่ากันผมถือหลายคือผมก็ดีใส่คือกันนะครับเนาะอ่ะใส่เลยได้ปูเด้อเอาซ้ำนี่แหละอยากอายคน กะหลังจากนั้นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าอ่ามันก็หลุดไปพอหลุดไปแล้ว คนกระดาทั่วประเทศตอนนั้นกระดังนี่สิล่ะคนตามบ่หลายปะนี่อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะครับเนี่ย อ่าไออันนี้หลายกว่าอันนั้นบ่ซ้ำครึ่งอันนี้เลยบัดที่นี่งวดต่อมาก็เริ่มกลับมาเข้าเก้าศูนย์เนาะสิบหกพฤศจิกาแล้วก็หนึ่งธันวาก็เข้า รูดหนึ่งธันวาเอ้ยหนึ่งธันวานี่เข้าเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดไปถือเก้าหนึ่งนะผมแนงงวดนั่นนี่บอ โอ้ติดตามโดนอยู่ตัวนี่นะครับ เอฟ ซี ตัวยง นะครับงวดนั่นก็ให้เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเด้งบนล่างแล้วก็สิบหกธันวานี่ก็มาเข้าแค่รูดเจ็ดเพราะมันออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับแต่เลขวิ่งกับเขาแล้วก็ มา สิบหกธันวาแล้วก็สามสิบเอ็ดธันวาก็เข้าแค่สี่รูดสี่นะครับมันออกอ่าห้าสี่สี่ แล้วก็งวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้ก็คือซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะห้าแสนเปอร์เซ็นต์หลังจากผมว่าห้าแสนนี่เข้าทุกงวดครับเมื่อกี้ออกเจ็ดเก้าเจ็ดสังเกตว่าเวลาอาจารย์ให้เลขตัวเดียวเนี่ยมันออกสองตัวเหมือนตลอดนะครับเนาะถ้าผู้ใดจับทางถือก็จะถือสามตัวคือไอ้เรานี่บ้าวทักนี่เราก็ถือสามตัวสองงวดแล้วนะครับเนาะเรากับไม่ได้ยากเลยงวดก่อนผมให้ซีแล้วก็ซื้อซีหาซีจังเดียวงวดนี้ก็ซื้อเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเช่นงวดนี้นะครับสิบ อย่างก็หนึ่งกุมภา หนึ่งกุมภานะครับเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเพียงแนวทางนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด นะครับเนาะแปดอย่างแน่นะครับหลายคนเห็นในโซเชียลว่ามันแมนจริงบ่นะครับตัวแรกก็คือแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ แปดศูนย์นะครับแปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์นะครับเนาะเลขมีอยู่สี่คู่ห้ามตัดออกผู้ใดตัดตัวใดออกตัวนั่นล่ะผมบอกไปก่อนนะครับอ่าสามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่นะครับตัวแถมผมจะไม่เขียนลงผมบอกไว้คร่าวๆว่าแปดเจ็ดสี่คือตัวแถมแต่ตอนนี้ปัญหาคือว่าลอตเตอรี่ก็บ่มี ลอตเตอรี่ก็บ่มีแล้วก็เขาก็ปิดรับทั่วประเทศนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็ รอเลขธูปเอาเลขธูปผมปล่อยมือสุดท้ายเลยก่อนเลขออกตอนสามทุ่มครับเออมันก็จังสีได้ซื้อได้นะครับเนาะ เอามีไผถามอย่างว่ามือนี่ผมก็จะว่าว่ายาวครับคนหลายมันแออัดนะครับเนาะเดี๋ยวจะเป็นล่มกันไม่ผมคิดว่ามืออื่นเนี่ยแม้ เขาต้องรับแขกอยู่ข้างนอกเพราะคนหลายแท้มือแห่นะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็จะไม่แห่แก้บนน้ำอาจารย์เด้อนะครับผู้ใดบ่มีดวงนะครับ อ่ะก่อนที่จะบอกก่อนที่จะจบวิธีกันก็คือว่าผู้ใดว่าขั้นมีโชคลาภนี่ตรงปู่องค์ดำเนี่ยไอ้เขาไปขอเวลาขอบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่ก็ไปน้ำ นะครับเนาะงวดก่อนปูแล้วบอกว่าอยากบักขามหวานใส่บักขามหวานหล่นเลยนะครับเออนะกลับไปบนบนเอานะครับเนาะส่วนผู้ใดดวงบ่ดีอีหลีเนี่ยเช่นเขาถือมาสิบกว่างวดนี่เจ้าของบ่คันถือจักงวดเลยกับมี่นี่หรือว่าหัวก็เห็นเคยเห็นผมเนี่ยว่ามันเป็นไผเนี่ย ไอ้เขาไปขอขมากรรมก่อนครับไปบ้านเปิด YouTube ขึ้นที่มาบทขอขมากรรมอาจารย์น็อตตี้สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะเพราะว่าผู้ลังคนเนี่ยกะ จะเฮ็ดกรรมอย่างแน่มันบ่ล่ะเออด่าผัวแน่ด่าลูกแน่จัง
อดเอาแล้วแม่เด้
บ่พื้นไอ้เฮี้ยนจังซี่มันก็เป็นบาปเป็นกรรมเขาก็ตัดกรรมเอานะครับจะได้มีโชคมีลาภแม่
อใกล้แล้วล่ะครับ
YouTube ไปแต่ละคน ปีนกกไม้ก็มีบาทเนี่ย
ปิดแฟลชนะลูกปิดแฟลชนะ
เออ อ่ะ อนุโม อนุโมทนาบุญนะครับกับนายคำพูนเที่ยงดาพร้อมครอบครัวนะครับจาก อ่าสุรินทร์นะครับ ห้าพันบาทนะครับสาธุน้ำกันนะครับเด้อ กะว่านี่กะ มีแต่คนถือหลายครับเนี่ย เดี๋ยวนี่รออาม่าขันม่านบ่ เดี๋ยวรอเจ้ารอเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่นี่อาม่าเราแปดสิบเก้าปีงวด สี่สี่หกอ่ะเราถือสามล้านอ่างวดนี้ผมคิดว่า กะว่าน่าจะต่ำกว่าหลักล้านนะครับเนาะอาม่านะครับเนาะแปดสิบเก้าปีผมได้เล่านะครับงวดหน้าก็มีแปดแต่ว่าปัญหาคือมันอั้นนะครับบ่พูดว่าจะแก้เกมจังใดนะแต่ว่ากะ ฝากเลขทะเบียนรถในเรื่องหัวก็ซื้อไม่นะครับถือเลขก็เลยได้ซื้อรถ <laughs> เออทะเบียนรถกะอีหยังวะ
แปดเจ็ดศูนย์สาม
มอแมนเจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอ่าเพื่อใครอยากบ่มีตัวเล่นอีหลีก็ซื้อมันอันนี้แหละนะครับเนาะเพราะว่า ห้ามันออกเพราะว่าแปดมันซื้อมาได้ดอกนะครับ เพราะว่าขนาดในแอปยังก็เป๋าตังเปิดขึ้นก็อั้นหมดเลยนะครับเนาะบ่มีเลยนะครับเนาะ อ่ะ มีมีไผสิถามอย่างบ่เนาะครับคนมันหลายมันห่อนนะครับเนาะ กะเดี๋ยวจะพาไหวปูเมื่อนี้เขาจะคอหัวยังไงเหมือนหรอบัดเนี่ยเออที่ว่าแขนเคล็ดซะวะ
ไอ้เฮา มันต้องหาคนมาตันทางไอ้ฟังพี่ไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทาอนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิเมตตัญจะ มหาลาโภปิโยนาคะ อัฏฐบริตังบอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอเอาเงาๆได้เทื่อนี่เด้อปีใหม่แล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะเบิกเนตรเลยแต่ว่าเดี๋ยวประชุมกันว่าเฮาเฮาเฮ็ด
เดี๋ยวฟังผลก่อน
เอา ฟังนี่ออกก่อน
แม่ครับต้องเคลียร์ฟังคุณ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวอาจารย์บอกลุกจังลุกเด้ออย่าเพิ่งลุกนะครับเนาะก็ขั้นตอนต่อไปอาจารย์จะเบิกเนตรให้นะครับในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาเนี่ยให้เฮาหลับตาแล้วก็ขอพรไปเรื่อยๆนะครับเนาะพอสวดเสร็จอาจารย์จะบอกยืนขึ้นก็จังยืนแล้วก็เดี๋ยว จะเคาะเขาจังเลี้ยงหน้ากระดานไม่ต้องแย่กันเคาะแล้วก็ย่างออกไปได้เลยส่วนใครจะถ่ายรูปก็เบิกแล้วทุกคนก็ยังมาตั้งแถวสองแถวนะครับสลับซ้ายขวาท้ายเอานะครับเนาะคนหลายมือนี่ก็ขอความร่วมมือกันจักหน่อยนะครับอาจจะเฝ้ากันทุกคน แต่ละคนก็อยู่บ้านไก่อยู่สงขลาก็มีนะครับอยู่ใต้ก็มีนะครับเนาะเอออยู่เมืองนอกก็มีนะครับเนาะ ผู้ใดอยู่ไก่ก็มูไก่ถือหลายก็มูนะ
อันไหนครับ เปิด ไอเดี๋ยวเพิ่นสิเบิกเนี่ยให้เดี๋ยวเขาจะย่างวนออกไปนะ
อ่ะ นะครับเมื่อกี้เห็นแต่ละคนถือซองเดี๋ยวจังหวะมหาอาจารย์จังมอบก็ได้เด้อนะครับเนาะอนุโมทนาบุญนำนะครับเนาะ อ่ะ บ่มีไผถามอย่างเนาะมีไผถามอย่างอีกบ่ ก็อย่าลืมนะงวดนี้อาจารย์นะมัก เดี๋ยวนะคิดผมมักอยู่สองตัวนะครับผมมักแปดหนึ่งกับแปดศูนย์นะครับเนาะอ่าผมมักนะส่วนแปดเจ็ด ยูทูบก็ได้แปดหนึ่งเนี่ยเนี่ยเรามาประจำเนี่ยเนี่ยเราก็ถือเลขดูกระโมนะครับผู้ใดอยากได้เสือก็อยู่ห้องในห้องกระจกเด้อกับวัตถุมงคลนะครับเด้อส่วนเสือเขียวนะครับผู้ใดมาแห่มืออื่นอาจารย์ยังสิเปิดให้บูชาเด้อมือนี้บ่คันมีนะครับเนาะเขียวเหนียวซับนะครับเนาะอ่ามืออื่นกะมีบ่กี่โตสามร้อยโตนะครับเนาะเออเหมือนแล้วกับเหมือนเลยนะครับ อ่ะมือนี้กะจะพาไหวปูแล้ว อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจครับ รับตาน้ำเด้อ ปริตวานะเมตังสะเมตาปทันตาอวิกิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปหิริสิขะระตเตจัตตะริเควิมาเนทีเประเตจะคาเมตรุวนะคะอเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันธปนาคาติทันตาสันติเคยังมุนิวระวจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนะกาโรยมทันตาธัมมัสสวนะกาโรยมทันตาธัมมัสสวนะกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทวินโททิปะจักขุงวิโสทายิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง นะมะสอุอิมาตินะมะสอุอิมาตินะมะสอุอิมาติ เดี๋ยวจะพึ่งลุกนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ทางออกให้เพิ่นก่อนแม่นบ่ล่ะ อ่ะ
เกอร์เกอร์เกอร์ ไทเกอร์
เก้อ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 
ไทเกอร์ ตันมุมนี้ไปก่อนเด้อนี่ห้ามให้คนออกมาปิดมุมนี้ไปเลย
อ่ะ เอาบ่พอได้หน่อยคน
อย่าให้เขามาเพิ่ม บ่ให้เขาเพิ่มเด้อ ที่ที่ไล่ทั้งนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งลุกนะครับผมเคลียร์ทางออกให้ก่อนอ่ะ
อย่าเพิ่งลุกนะครับเด้ออย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งก่อนนะครับเด้ออย่าเพิ่งลุกนะครับเด้อ
เดี๋ยวผมไปยืนอยู่พุ่น นะครับเด้อ ไปถ่ายรูปกับเซลฟี่เด้อ
อย่าเพิ่งลุกนะครับเด้อ
เดี๋ยวนางก็เดินทางหน่อยนะครับเด้อ หาเกือบบ่แม่ อ่ะ
ยืนหันยืนหันละครับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับออกไปนะครับไม่ต้องขยับออกไปนั่งอยู่หันละ นั่งก่อนครับนั่งก่อน
ผู้ใดพร้อมยางเข้ามาเลยนะครับเด้อ
อย่าเพิ่งอย่าออกไปข้างนั่งอยู่หันเลยนะครับ ที่ตันไว้เลยห้ามให้มาอีกให้ได้แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว อ่าให้แค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ให้กลุ่มนี้ให้กลุ่มนี้ออกมาทั้งพี่เบิดเลยให้กลุ่มนี้ออกมาเบิด เอานั่งก่อนนะครับเด้อ
แม่แมวนี่ ลูกแมวไว้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะละลายหาย
บ่ต้องบ่ต้องนะครับเดี๋ยวอาจารย์แย่งหาทั้งคนนะครับเด้อ
เอาย่อๆละที่ เตรียมแน่ ย่านลงรถ พูดแต่ว่าคนนี้ได้ข้างหน้าเอาดีๆเด้อ
เด้อตามมุมนั้นเลยนะมุมนั้นไปเขาไม่อีก ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเพิ่งยืนนะครับเด้อเขานั่งก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวไล่ไล่เคลียร์ทั้งสองฝั่งนี่ก่อนนะครับมันจะที่ออกได้ทั้งสองฝั่งเลย ยังไม่ออกเขาออกได้สองฝั่งเลย
ไม่ได้ครับยัง
บัดนี้เขายางออกทั้งทีเลยครับออกไปทั้งคนเลยย่างไปหาอาจารย์เลยครับฟังผมนะ นะครับเด้อเดี๋ยวจะเพิ่งดันออกมานั่งก่อนนะครับ เขาติเคลียร์ทางเขาติเคลียร์ทางให้แล้วนะครับ
เอ่อลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์หล่อทุกคนเลยเนาะ ลูกศิษย์อาจารย์หล่อทุกคนเลยเนาะ
เดี๋ยว นะครับเด้อเดี๋ยวกัน
ข้างหน้ารถจะเข้านะครับเด้อ
เมียมาเมียมา ยอด เจ็ด เก้าเก้าเจ็ดเก้าครับ พอน้องมารวย ครับ โอ้ เก้าบาท ขอให้ตังค์ ทางไง ขอบคุณแม่เด้อสาธุแม่ถูกวันนี้ครับเด้อ น้องมารวย เห็นไหมไม่เห็นวันนี้ ต้องไปดูก่อนนะ
เก้าห้าหนึ่ง ตัวใหญ่มาก
ยอดเลยนะแม่
กินกระทู้ตัวใหญ่เด้อถึงเพิงเด้อถึงเพิงเด้อ
นี่แม่มีปานก็อยู่
ไปกับพวกกัน
สร้างสองข้างเลย
น้องแมว กันไปกับพวกแล้วแต่ว่าเขาไม่เลี้ยงเรา ไปกับเขาตลอดแต่ว่าเขาก็
หลอดแม่หลอดแม่
พ่อหลอด
จัก
โอ้คุยกับพ่อหลอดแล้วบอก
อาจารย์วัดเพื่อนเออ
เอาลงดูเนาะ
อันนี้คุณตาก็เรียก
อย่าไปดูนะเขาไล่รถอยู่
แมวจะปล่อยแต่ก่อนเลี้ยงแมว
หลอดไล่รถอยู่
เลี้ยงแมว
ของดี
เอาไปเลี้ยงเขาใหม่
มากเนาะ
ไป
อ่าพันโทหลอด
แป้งเรามักแป้ง
พันโท
แป้ง
อ่า
มันสิกันคน
อ๋อ
เลี้ยงเลี้ยงแมวแมวสามสีแมวสามสีใต้หัว
ยอด
มาเลี้ยงเลี้ยงแล้ว
แม่มั่นใจ
เลี้ยงแมวเลี้ยงลูก คันเวลามันออกลูก พ่อใหญ่ของ คันพ่อใหญ่ก่อนกลับมา
อยากใส่ เยอะเลยเนาะ
คันมันไหนเขามันสิมา
ยอด
อันนี้บอกพ่อใหญ่วันวันนี้
อืม ฮะ
คนมาเท่าไหร่ยังเขาเท่าไหร่นะ
ห้า แปดคนแปดแปดแปดที่หน้าอก
แต่อยู่หน้าอก
ขาขา
แปดห้า
เชื่อแล้วเป็น
โดนตีแทนด้วยได้คืนแล้ว ได้คืนแล้วได้คืนแล้ว
ใจให้กระเป๋าเงินเสียวะครับ
เอาแล้วกระเป๋าเงินเสียแล้วงาน
ประมาณแสนกว่าบาทนี่ผมเอาเด้ผมมีเจ้าของ
ผู้ใด ถ่ายภาพลงเฟซกับเช็คอินตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวด้วยครับเด้อ
ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเดินมาหานะครับ บ่ต้องย่างไปเด้อแม่เด้อฟังผุนคนหลายครับแทงเขาย่างไปนะที่ซ่าครับเขาถ่ายอยู่นี่ครับ ส่วนถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบถ่ายภาพให้นะครับ ท่านใดที่รีบนะครับ ตั้งกล้องเซลฟี่เอาเลยนะครับ
ก็ไม่ซื้อจับไปดอก ก็หมา ก็หมาจริงๆ แล้วว่าฟันเต็มๆนะสิบกว่าใบนะ หนึ่งเก้าสิบห้าใบ ว่าฟัน เก้าหนึ่ง
พี่ไอ้ พี่ไอ้ ฝากกล้องหน่อยนะ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวฟังนี่ อย่าเพึ่งลุกเด้อแม่เด้อเดี๋ยวฟังนี่นะครับ เดี๋ยวห้อยยางออกมาฟังพี่นะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เบิกให้ ผู้ใดกระเป๋าเงินเสียกับฟ้ามาเอาเด้อแม่เด้อ ผมบ่กล้าเปิดกระเป๋าเพิ่นนะ
นี่เด้ตัวเลขไหม
มาแล้วเลยครับเด้อครับ
นี่เลยย่างออกมาทางนี้แล้วครับ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดขาครับครับ
เห็นน้ำกันหลายคนอยู่หรอก
เดี๋ยวเขาจะงัดท้ายรอบสองอะไรเด้อครับเด้อเพราะว่าเปิดสีดาครับคุณ
ยักษ์ขาในกระปุ้ยค่ะ
เก็บกล้องลูกอยู่
เก็บกล้องขา
เริ่มเริ่มทาเลย แม่จะเพิ่งลุกได้ทางนี้ได้สร้างออกในบัญชีกันมานี่แล้วเนาะ เส้นยางออกไปนี่ แล้วพอทางนี้เขานั่นแล้วจะได้ยางออกสองทางเลย
บ่ได้เฝ้าเมื่อแต่ว่าลูกก่อนมันจะไปบ่เป็น อันลูกนี่บ่ได้เฝ้าเมื่อเด้ มันจะได้หามกันไปใช่ค่ะบ่ลูกแม่
แต่คุณแม่เรามีบุญวาสนาร่วมกันเนาะบุญบารมีครูก็ซอยห้องกับมาได้มาเจอกันก็มีโชคมีลาภกันครับ
เดี๋ยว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 
มันบ่เหมือน เดี๋ยวไปย่างไม่อีก
อันนี้ครับ
บ่เหมือน ก็คือ คนที่ล้นมาหันคือเรา บ่มี อันนี้มานี่ก่อนครับแต่ว่าคนที่ล้นมาเรื่อยๆ ไม่ไม่
พอแล้วก็แล้วแล้วก็ไป นั่งนานเลย
ปิดกล้อง ปิดกล้องตรงนี้
ปิดเลยบอก